สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีชุดที่ สวยงามนะ พร้อมกับทรงผมที่สวยงาม ต้องบอกว่าเป็นทรงผมที่พี่ ชอบติด top 3 ของเกม Free Fire สำหรับตัวผู้ชายของพี่เลยนะครับ ก็คือชุดแต่งงานทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง2ชุดนี้จะมาในกิจกรรมเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่เราจะได้ทั้ง2ชุดแล้วดูชุดผู้หญิงสิใส่กับปีกขาวอย่างสวย แต่ทำไมสัตว์เลี้ยงเป็นตัวนี้ มังกรสิ นี่ รีวิวให้ดูดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าการันตีอยู่ที่กี่เพชรสำหรับทั้ง2ชุดนี้นะครับ ชุดแรกนะต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่มีแจกฟรีด้วยนะใครที่มีคู่ก็ไปทำอีเวนต์นะครับทำภารกิจในการเล่นกับคู่รักของเราแล้วก็ปลดล็อกชุดนี้ฟรีได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ นะครับใครไม่เล่นก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเป็นเจ้าของได้ในกิจกรรมนี้ส่วนถ้าเกิดใครมีแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวชุดผู้ชายเราก็มีนะครับน้องก็สามารถเป็นเจ้าของในกิจกรรมนี้ได้อันนี้ก็แบบเผื่อแบบไอ้พวกไม่มีคู่อ่ะแล้วอยากแบบว่าใส่ชุดแต่งงานนะ ก็ไปอ่ะนะ มา มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับสำหรับชุดนี้ชุดนี้เป็นชุดที่เปลี่ยนสีมาจากชุดเก่านะครับชุดเก่าจะเป็นชุดเหมือนคล้ายๆแมลงสีม่วงๆแล้วก็เรามีการเปลี่ยนสีมาให้กลายเป็นโทนสีขาวทองนะสื่อถึงแบบว่า เจ้าสาวอะไรประมาณนี้ ให้ดู สวยมากๆนะครับชุดนี้บอกเลย ใครไม่มีสมควรจัดอย่างแรง นะ นี่ ให้ดูเทียชิ้นบ้างด้วย ใส่แต่งหน้ายิ่งสวย นี่ ให้ดูเทียชิ้นกันบ้าง แพรบ แพรบ นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าแพรบ รองเท้าเอาเป็นอันนี้แล้วกัน part แรกจะเป็น part ทรงผมนะครับทรงผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นทรงผมสีทองปาดไปด้านขวานะครับแล้วก็มีการถักเปียออกมาด้านหน้าด้วยจะมีเครื่องประดับที่คล้ายๆเป็นปีกแมลงนะครับสีขาวสลับทองอยู่ เป็นแมลงชั้นสูง การแต่งหน้าไม่ได้แถมนะแต่พี่ชอบเพราะหน้าอันนี้มันสวยดีก็เลยใส่เข้ามาด้วย มันเข้ากับชุดดี part ที่2นะครับตัวนี้จะเป็น กางเกงในที่อยู่ข้างในปกติจะไม่เห็นนะครับเนื่องจากว่าจะมีชุดบังอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเอาไปใส่โชว์ ก็ตามใจแหละนะ ก็เป็นกางเกงสีขาวแล้วก็ข้างล่างก็จะมีคล้ายๆถุงน่องขึ้นมานะครับฝั่งนี้จะมีปลอกขาด้วยที่ฝั่งซ้ายสีขาวทองเหมือนกัน นี่นะครับ อีก2ชิ้น รีวิว ขอใส่กับหากางเกงนั้นกัน สีม่วงสีม่วง เอา โอ้โหหามาอีกอ๋อไม่ต้องใหม่ ใหม่นี่ว่ะ สีม่วงอันนั้นอยู่ไหนโอ้ย น้องบอกพี่อาร์ตเลิกหาแล้วไป เอากางเกงสีน้ำเงินชุดผีจีนดีกว่า แล้วมาหาตัวนี้ อันนี้ก็ได้ สีน้ำเงินดิ อันนี้นี่โอเคชัดกว่า นะ part ต่อมาจะเป็น part เสื้อนะครับอย่างที่บอกว่าเสื้อตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีมานะครับจากเสื้อตัวเก่า สีขาวทอง มีแผงคอด้วย ข้างบนก็จะโป๊ๆหน่อยนะ ข้างหลังเปิดหลังแต่ว่ามีผ้ามาปิดนะปีกแมลงมาปิดข้างล่างก็จะเป็นแบบแฉกแฉกแฉกอันนี้พอ reskin มามันจะดูไม่ใช่แมลงอ่ะมันจะเหมือนแบบขนนกนะน้องลองดูมันจะเป็นแบบขนนกอันใหญ่ขนนกอันเล็กเห็นไหม ส่วนอีก part หนึ่งนะ part นี้ก็เป็นรองเท้ารองเท้าก็สวยเป็นรองเท้าสี ทองกับขาวนะมีลายปีกด้วยที่รองเท้าส้นสูงนี่ อีกชุดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ ชอบทรงผมมากๆความจริงชอบ หลายชิ้นในนี้เลยนะ นี่ ชุดแต่งงานผู้ชายนั่นเองนะสำหรับชุดนี้4ชิ้นเหมือนกันนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม หมุนให้ดูไกลๆและหมุนให้ดูแบบไกลๆ รีวิวให้ดูไอ้ผมทรงนี้ก็ชอบ ความจริงอันนี้มันจะเป็นผมทรงเดียวกับ อันนี้ไม่ใช่ อีกอันนี้นี่เห็นปะ นี่แต่พี่ชอบสีนี้มากกว่า ผมขาวความจริงอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยได้ชุดผมที่พี่ชอบมีไม่เยอะหรอกนะครับ เดี๋ยวค่อยไล่แล้วกันแป๊บนึงรีวิวก่อนเดี๋ยวน้องบ่น เปลี่ยนกางเกง กางเกงพี่ตูนอยู่ไหน กางเกงพี่ตูนอยู่ไหน เอ้า เลย น้องบอกพี่อาวันนี้พี่อาเป็นอะไรหาอะไรไม่เจอสักอย่าง เท่านี้แหละนี่ โอเค part แรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อนะสีดำแล้วก็มีลายสีทองนะครับของผู้หญิงจะเป็นขาวทองของผู้ชายจะเป็นดำทอง นี่เป็นสูทอย่างเท่นะใส่เสื้อข้างในมีเนคไทสีทองมีกั๊กแล้วก็มีสูททับอีกหนึ่งชั้น ส่วนรองเท้านี่ทองไปไหนก็ไม่รู้อันนี้ก็ทองเกินเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดน้องจนนะก็แนะนำให้เอารองเท้าไปรับเข้าโรงรับจำนำนะครับก็อาจจะมีเงินมาเติมเกมต่อนะเพราะมันทองอร่ามเหลือเกินนี่ ทองแท้หรือเปล่า ส่วนอีก2ชิ้นนะ ก็คือตัว ชุดผู้ชายก็เป็นชุดที่เปลี่ยนสีมานะครับแต่ว่าเปลี่ยนสีมาจากหลายชุดไม่ใช่มาจากชุดเดียวเพราะฉะนั้นน้องดูแล้วน้องอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมันดูคุ้นๆนะครับ แต่สวยสวยสวยย้ำอีกครั้งว่าสวย นี่ ต่อมา part ต่อมาคือทรงผม ทรงผมสีขาวหล่อมากบอกเลยทรงนี้ใครพลาดไปรอบที่แล้วมีคนบ่นมาเยอะเหมือนกันว่าพี่อาร์ตทรงผมนี้หาจากไหนหาจากไหนผมไม่มีผมอยากได้ผมขาวอันนี้นะก็อันนี้แหละนะครับมีการันตีด้วยในกิจกรรมนี้อีก part หนึ่งก็เป็นกางเกงนะครับเป็นกางเกงสีดำแล้วก็มีเข็มขัดสีทอง นี่ก็สวย นี่ ตะกี้ค้างไว้ว่าพี่ชอบทรงผมไหนบ้างใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับทรงผมที่พี่ชอบนะครับอันนี้ก็เท่ดีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ทรงนี้ครับ ชอบมากทรงนี้ชอบมากๆทรงนี้ใช้บ่อยสุดละมันคล้ายๆทรงที่ ทรงตัวเองนี่ ตัวนี้นะครับถ้าปกติถ้าเกิดใส่ทรงนี้จะใส่แว่นกลม เหมือนเลย มาถึงจะหล่อไม่เท่าวูฟราก็ตาม นี่ไหมได้แหละพอได้อยู่ หนึ่งทรงสองทรงสามทรงตัวนี้นะครับตัวที่สี่คืออันนี้นะครับที่ชอบ นี่ก็เท่ดีมีประกายฟ้าความจริงอันนี้ก็ชอบนะครับเป็นทรงที่แบบว่าจับช่อได้สวย ทรงอื่นช่อมันจะเป็นแบบเล็กๆอันนี้ช่อมันจะใหญ่ๆนะ เพราะมันเป็นตัวละครจากอนิเมะ นะ แล้วก็ทรงต่อมาที่ชอบก็มีพี่ตูนอันนี้ชอบสีบนมากกว่าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ แล้วก็ปัดเป๋ก็สวยนะครับ ทรงนี้อันนี้ก็ชอบ แล้วก็รีวายก็ชอบนะเริ่มเยอะแล้ว อันนี้ไม่ค่อยอันนี้ความจริงพี่ไม่ชอบหัวขาวเวอร์ชันนี้เลยแต่น้องๆชอบกันก็แล้วแต่น้องนะไม่ใช่แนวพี่เท่าไหร่ ความจริงอันนี้ก็สวยนะแต่ไม่ค่อยชอบเปิดมิง แล้วก็อันนี้อย่างนี้ของผม จากต่างโลกนั่นเอง หมดแล้วอันนี้คือทรงผมที่ชอบและใช้บ่อยๆนะครับถ้าเกิดใครชอบทรงไหนนะต้องบอกว่าทุกทรงกลับมาหมดยกเว้นทรงนี้ที่จะไม่กลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่มีทรงนี้ด้วย ไปแล้วอ๋ออย่าลืมบอกว่ากิจกรรมนี้มายังไง <laughs> กิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ในตู้สุ่ม8ทีนะตั้งแต่วันที่28 เดือนนี้ 28 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนะเป็นระยะเวลา 7 วันด้วยกัน ราคาในการหมุนนะครับเริ่มต้นที่9เพชร49 99 199 299 399 499 แล้วก็ 699 ทั้งหมดไม่เกิน 2,252 เพชรนะครับต้องบอกว่า 2,252 เพชรเนี่ย ชุดเดียวก็คุ้มแต่นี่น้องได้ถึง2ชุดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยผมมีชุดผู้หญิงแล้วผมไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะครับหมุนไปเถอะนะน้องอาจจะได้ตั้งแต่9เพชรก็ได้ใครจะไปรู้ซึ่งถ้าเกิดน้องไม่ได้ต่อให้น้องหมุนหมดตู้ 2,200 เพชรพี่ว่าก็คุ้มอยู่ดีนะครับสำหรับหัวขาวสวยๆขนาดนี้แล้วก็ชุดที่สวยขนาดนี้สูทผู้ชายสีดำที่สวยที่สุดละชุดนี้นะครับ จบแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Facebook YouTube ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณครับบ๊ายบาย